กิ่งกาชาดอำเภอปากเกร็ดและสมาคมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดนนทบุรีนะครับได้ร่วมกันมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัยครับ นางธัญญาชุมนุมนายกกิ่งกาชาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายภิรมย์ชุมนุมนายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรีเข้ามอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัยที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหก หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมกับกำนันตำบลท่าอิฐ สารวัตรกำนันตำบลท่าอิฐ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ห้า และเจ้าหน้าที่อบต.ท่าอิฐ ร่วมกันลงพื้นที่ครับ